ดูจิตใจก็เหมือนกันนะ จิตใจที่สุขก็ไม่เที่ยงนะเห็นจริงๆไม่เห็นต้องคิดเลย จิตใจที่ทุกข์ก็ไม่เที่ยงจิตใจที่ดีก็ไม่เที่ยงจิตใจที่ชั่วก็ไม่เที่ยง จิตใจที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นเป็นผู้ประภัสสรก็ไม่เที่ยงนะ เดี๋ยวถูกกิเลสจรมาก็ไม่ประภัสสรละ นะจิตผู้รู้ผู้ตื่นนะก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็กลายเป็นผู้ไปดูรูปหลงไปดูรูปหลงไปฟังเสียง หลงไปดมกลิ่นหลงไปริมรส หลงไปรู้สัมผัสทางกายหลงไปคิดทางใจหลงไปเพ่งทางใจ เนี่ยให้รู้ทันเรื่อยๆนะปัญญามันเกิด แต่ปัญญาเกิดได้จิตเราต้องเป็นผู้รู้ผู้ดูได้นะคือประภัสสรซะก่อน แล้วถัดจากจิตประภัสสรเราก็จะมาเรียนรู้ความจริงของร่างกายเรียนรู้ความจริงของจิตใจว่าเป็นไตรลักษณ์ นะพอเราเห็นความจริงว่าร่างกายนี้มันเป็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พอเห็นตามความเป็นจริงก็เบื่อหน่ายคลายความยึดถือนะแล้วก็ปล่อยวางร่างกาย เราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายต่อไป เรามาเฝ้ารู้จิตใจนะแต่เดิมเราอยากให้จิตใจมีความสุขตลอดเงี้ย ก็เราก็ไม่เห็นนะจิตใจที่มีความสุขก็ไม่เที่ยงเกิดแล้วก็ดับเงี้ย ต่อไปจิตจะสุขจิตจะทุกข์จิตจะดีจิตจะชั่ว เราก็มีปัญญารู้นะมันไม่มีอะไรมันมีแต่ไตรลักษณ์ มีแต่ของที่เกิดแล้วก็ดับมีแต่ของที่บังคับไม่ได้ ความรักใคร่ยึดถือหวงแหน ในอารมณ์สุขทั้งหลายเกลียดชังความทุกข์ทั้งหลาย ยึดถือในความดีเกลียดชังในความชั่ว ไม่เหลืออยู่นะ ไม่ยึดกระทั่งตัวจิตผู้รู้นะ ตรงที่ไม่ยึดจิตผู้รู้เนี่ย หลวงพ่อตอนภาวนานะไม่เข้าใจหรอก ตอนที่ยังเป็นโยมอยู่ ตอนนั้นเข้าไปเรียนกับหลวงปู่ดูลนะครั้งสุดท้าย36 วันก่อนท่านจะมรณภาพเข้าไปวันที่24 กันยาปี26เข้าไปเรียนเนี่ยท่านนะท่านก็สอนสอนสอนไปเรื่อย ตอนจะลาท่านกลับก็บอกท่านหลวงปู่ครับผมจะกลับแล้วหลวงปู่เหนื่อยมากแล้วสอนจนหอบแล้วหอบอีกนะ ท่านสอนดูเดือดมากเลย บอกผมจะกลับแล้วท่านบอกยังกลับไม่ได้นะ ต้องจำไว้ก่อนนะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เข้าใจไหม ไม่เข้าใจแต่ผมจะจำไว้ท่านบอกเออจำไว้นะ ในวันรุ่งขึ้นนะวันที่25 กันยาเนี่ยหลวงพ่อลงมาโคราชมากราบหลวงพ่อพุธ หลวงพ่อพุธถามว่าไปหาหลวงปู่รอบนี้ท่านสอนอะไรมา กราบเรียนท่านว่าหลวงปู่สอนนะพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง หลวงพ่อพุธท่านก็บอกว่าพบผู้รู้ทำลายผู้รู้นี่แหละคือจุดสุดยอดของกรรมฐาน เมื่อ7 วันก่อนนะก่อนหน้านี้ก่อนที่หลวงพ่อจะเข้าไปกราบปู่ดูลนะ ท่านก็ไปเยี่ยมหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลก็สอนท่านนะว่าเจ้าคุณ การปฏิบัติจะยากอะไรพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้พบจิตให้ทำลายจิตจึงจะถึงความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เนี่ยท่านบอกว่าหลวงปู่ก็สอนท่านอย่างเนี้ย แต่ท่านกลัวหลวงพ่อจะไประเบิดตัวผู้รู้ทิ้งนะถ้าทำอย่างนั้นบ้าเลยนะ ท่านก็เลยสงสารเราท่านก็บอกว่า ก็คือการเห็น จิตใจมันเป็นไตรลักษณ์นั่นแหละ นะไม่ได้ไปทำลายมันหรอก คุณกับอาตมามาทำกติกานะทำข้อตกลงกัน ถ้าใครทำลายได้ก่อนกันนะให้มาบอกกันนะ ว่าใครทำลายได้ให้มาบอกกัน หลวงพ่อรู้ว่าเนี่ยเป็น วาทะที่ดีของท่านนะ คือหลวงพ่อเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ดูล อาวุโสกว่า หลวงพ่อพุธ อยู่ๆท่านจะมาบอกว่าท่านจะสอนหลวงพ่อเนี่ยมันไม่งาม นะเพราะหลวงปู่ดูลไม่ได้มอบหมายให้หลวงพ่อมาเรียนกับท่าน ท่านก็เลยมีสัมมาวาจามีคำพูดที่ดีนะ บอกว่าถ้าใครได้ก่อนให้มาบอกกันนะเรารู้เลยเดี๋ยวท่านก็บอกเราละ ทำไงท่านก็ต้องได้ก่อนนะ แล้วผ่านมานานมากนะ20 กว่าปี หลวงพ่อยังไม่ได้บวชนะทำไม่ได้ ทำไงมันก็ทำลายผู้รู้ไม่ได้นะ วันหนึ่ง หลวงพ่อพุธมาเทศที่องค์การโทรศัพท์ตอนนั้นหลวงพ่อใกล้จะบวชแล้ว ท่านมาเทศท่านเทศจบนะคนก็มัวแต่วุ่นวาย เรื่อง การเทศเรื่องอะไรกันอยู่ หลวงพ่อไม่สนใจนะหลวงพ่อใส่ทางวางใส่ขันไว้ก่อนนะตั้งแต่ยังไม่เข้าห้องแล้วท่านก็ พอได้จังหวะนี้บุกเข้าไปกราบท่านเลย บอกหลวงพ่อครับผมไม่เจอหลวงพ่อนานแล้ว ท่านบอกหลวงพ่อจำได้นักปฏิบัติมีไม่มากหรอก หลวงพ่อครับผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้เลย นะท่านกำลังเหนื่อยนะถ้าทางเหนื่อยอิดโรย พอหลวงพ่อบอกท่านว่าผมยังทำลายผู้รู้ไม่ได้นะท่านอย่างนี้เลยนะ โหสว่างไสวเลยนะมีกำลังขึ้นมาทันทีนะ แล้วท่านก็บอก จิตผู้รู้เหมือนฟองไข่ เมื่อลูกไก่เติบโตเต็มที่มันจะเจาะทำลายเปลือกออกมาเอง นะ โอ้หลวงพ่อสิ้นสงสัยแล้ววิธีทำลายผู้รู้ จิตผู้รู้ นะก็คือไอ้ลูกไก่ที่อยู่ในไข่อะนะ เมื่อลูกไก่ที่อยู่ในไข่อะในเปลือกไข่มันโตเต็มที่แล้วมันจะเจาะทำลายเปลือกออกมา จิตเนี่ยถ้าเราอบรมด้วยศีลสมาธิปัญญาสมบูรณ์แล้วนะมันจะเจาะทำลายอาสวะกิเลสออกมาเอง นะ ตอนนั้นนะโอ้โห ธรรมะของท่านนี่ดีจริงๆนะ เรารู้เลยว่าท่านทำลายได้แล้ว หลวงปู่ท่านสอนธรรมะอันนี้ไว้สองคนนะ เรื่องทำลายผู้รู้สอนหลวงพ่อกับสอนหลวงพ่อพุธสองคน หลังๆก็มีคนเอาไปพูดนะเอาไปต่อๆนะจำไปพูดต่อ แต่การทำลายผู้รู้ไม่ใช่จงใจไปทำลาย เจริญศีลสมาธิปัญญานะมันทำลายเอง ตรงนั้นแหละ ศีลสมาธิปัญญานะเมื่ออบรมแก่กล้านะ อริยมรรคนะ มันจะทำลายอาสวะกิเลสที่ห่อหุ้มจิตอยู่ อาสวะจะแตกสลายไป คราวนี้ขันธ์ก็เป็นขันธ์นะธรรมก็เป็นธรรม ธรรมที่เหนือขันธ์ เห็นนะขันธ์ก็มีสองส่วน ขันธ์ที่เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นได้เป็นส่วนหนึ่งขันธ์ที่พ้นจากความยึดมั่นเป็นอีกส่วนหนึ่ง ขันธ์ที่พ้นจากความยึดมั่นเช่นโลกุตระจิต โลกุตระเจตสิกที่เกิดร่วมกับจิตทั้งหลายเกิดร่วมกับโลกุตระจิตเอง พวกนี้ไม่ใช่อุปาทานขันธ์ สิ่งที่เรียกว่าตัวทุกข์ก็คือตัวอุปาทานขันธ์ อุปาทานขันธ์เป็นยังไงไอ้ขันธ์ที่พวกเรามีนี่แหละอุปาทานขันธ์เพราะพวกเราไม่มีโลกุตระนะ เรามีโลกียะนะ นั่นแหละคือตัวอุปาทานขันธ์ งั้นขันธ์ยังมีสองตัวนะ ตัวหนึ่งเป็นส่วนของโลกุตระไม่ใช่ที่ตั้งของความยึดมั่น แล้วมันมีอีกสิ่งหนึ่ง ที่พ้นจากขันธ์นะ มีสิ่งที่พ้นจากขันธ์อยู่อีกอย่างหนึ่ง ตัวนั้นเป็นธรรม นะเป็นธรรมธาตุ สมเด็จญาณท่านเรียกวิญญาณธาตุ หลวงตามหาบัวท่านเรียกธรรมธาตุหลวงปู่ดูลท่านเรียกว่าจิตหนึ่งนะ ท่านพุทธทาสท่านเรียกว่าจิตเดิมแท้บ้างอะไรเงี้ยเรียกตามท่านไว้หลัง หลวงปู่เทศเรียกว่าใจอันเดียวกัน หลวงปู่บุตรดาเรียกว่าใจเดียว คือสภาวะอันหนึ่งอ่ะ ซึ่งมันพ้นจากขันธ์แล้ว มันส่งพระนิพพานอยู่นะอันนี้พวกเรา ฟังไว้ก่อนนะ เหมือนที่หลวงปู่ดูลท่านสอนหลวงพ่อแหละ ธรรมะบางอันกว่าจะย่อยได้นานแสนนานต้องฝึก ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะได้ดีขึ้นมา มีเรื่องราววุ่นวายอะไรนะทั้งทางโลกทั้งในวงการพระอะไรก็อย่าไปหวั่นไหวนะ มันไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรยั่งยืนหรอกทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไป เราเอาเวลามาพัฒนาใจของเราให้ดีนะ แต่ที่หน้าอย่าลืมไปเลือกตั้งนะ เราต้องกำหนดชะตาชีวิตของบ้านเมืองนะ กำหนดชะตาชีวิตบ้านเมืองผิดนะก็ เหมือนประเทศอื่นๆเยอะแยะหายนะ แล้วก็เลือกให้ดีใช้สติปัญญานั่นเรื่องของชาวโลกนะ ส่วนในทางธรรมนะ พัฒนาตัวเอง เบื้องต้นก็รักษาศีลไว้อันที่สองฝึกให้จิตประภัสสรด้วยกำลังของสมาธิ อันที่สามฝึกให้จิตบริสุทธิ์ด้วยกำลังของปัญญา นะ เพราะเส้นทางมันก็มีอยู่เท่านี้แหละ ค่อยฝึกไป วันนี้เทศให้ฟังเท่านี้